โอ้ยดูสิ
อะไร อ๋อ รู้สึก
ไหนนี่เอาในย่างบอก
อืม
แตกเลยพอดี
นั่งไม่ได้ ยองยอง
เจเจ
อะไรอ่ะ
นี่เรามีผักด้วยนะผักอร่อยค่ะเธอ
เอาเก้าอี้ยองก็ได้พี่แอนมีเก้าอี้ยองอยู่
เออ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะอ๋อเนื้อที่มาเมื่อวานเหรอ
โปรตีน โปรตีนเกษตรใช่นี่ไงที่หมักเมื่อวานน่ะกินได้อันนี้เครื่องครบแล้วถ้าอยากจิ้มก็จิ้มได้
อืม
เออ นะ
เหมือนเนื้อหมูเลยเนาะ
เอาผ้ามาเช็ดไป
จ้าโอ้
ระวังหงายท้องไปนะ
เหมือนเนื้อหมูเลยเนาะ
อืม
เออเหมือนหมูเลยเนี่ย
อืม
เขาจะมาทำเป็นจังเลย
เหมือนหมูเลย
ไปชิมได้ชิมได้ย่าชิชิมได้มาเครื่องแล้ว
เขา ทำจากอะไร
ดูดิย่าเหมือนไหม
มาเครื่องแล้วมันไม่จืดมันไม่จืด
อืมเหมือน
เหมือนหมูสามชั้นเลย
อืม
เออใช่เห็นเขาทำ
เออ เอากินแม่
เหมือนหมูเลย
จิ้มแจ่วก็ได้
เนี่ยดึงคนละครึ่ง ชิมชิมชิม
อ๋อพอแล้ว
เออดูดิ
มันจะตีลังกาไหมเนี่ย
ตีลังกาก็ดีเลยได้คลิปปัง
อุ้ยมันนั่งยากมากเลยตัวเอง
ไม่ตีนะขนาดพ่อก็ยังนั่งถัง
อุ้ยตัวเองมันนั่งยากมากเลยอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
มันได้คลิปปัง ตีลังกา
อุ้ยฉันนั่งกินข้าวทรมานมากเลยตัวนี้
ขึ้นนั่ง
ตีลังกาได้คลิปปัง
ขึ้นนั่งบนเลย
เออนั่งข้างบน
เออ
ก็แล้วแต่และนั่งบนก็ได้แต่พ่อ
เออเออเอาเออเอา
เอาไปในบ้านเดี๋ยวค่อยขยับมาค่อยขยับมา
เอายาก เออ ไม่เราอ้วนด้วยไงมันก็เลยยาก
เอาไปในบ้าน
อืม
ไป
เออ
อืม
น้ำใครไม่น้ำยาก
เอา โอเค ไปชวน
มาแบบนี้ได้ใช่ไหม
โอ้ได้ได้ได้
ได้
อืม
เออ
ฮ่าฮ่ามากิน เหลือจ่า
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อผัดนั้น
ผัดอะไร
พี่เรวดีให้มา
เออที่พี่เร็วดีให้มาแหละเออผักเหลียง
ผักเหลียง ยอดผักเหลียง
อืม
อืม
ดูคนกินเจนะคะจานบุรุคุกเหรอ
เอามาแบ่งเรากินด้วย
เอานี่มาแบ่งแล้วเนี่ย
อืมเอายำมาซอยไข่
เออเอากับแล้วทำไมกับข้าวมันสุไกลจังเลย
อ่า
เรือจ่าเอ็มมา
เออเอา
เออเอามาตรงนี้เอาเพราะว่ามัน
อืม อ้าว
ไปได้
มา
เออเอา มันมีผักจิ้มด้วยไง อืมมันจะได้ไม่เลี่ยน
อ๋อต้องทำผักด้วย
อืม ไม่พอดีมันมีอยู่ในตู้
เหรอ
อืม
ก็เห็นกับผักนี้ใช่ไหมเขาที่เขาเอาไป ลาบไปอะไรได้หมดอ่ะ
อืมที่น้ำมนต์กินอ่ะนะ
อืม
ชอบเขาชอบผักเลย
กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อืมอืม
อืม อืม เมื่อวานเขาสั่งโปรตีนมาเสือ น้ำมนต์อยากอ้วน
อืม
เขาบอกว่า
อ๋อ
นี่ไงพี่แอนกินได้เลยเนี่ย
น่ะ
เขาบอกว่า ข้อยอย่าอ้วน
อืม
อืม เขาเลยสั่งมากิน
อย่า
อืม
หมดยัง
ฮะ
หมดยัง
ยังอีกกำหนึ่ง
บ้า
อืม
กิน3 วันติดกัน
อืม3 วันติดกันเลย ลูกเขายังบอกเลยถ้าเจ้าไม่กินเอาไว้ค่อยกินเด้อค่อยมาค่อยมากินมันวะ
อืม
เขามาเป็นสุกอีกเขาจะกิน วันนี้ก็คงจะทั้งวันแหละหมา
เมื่อกี้มันเห่าเลยมันเลิกเห่าแล้วเนี่ย
แล้วก็ฮะ
กี้มันเห่าอยู่มันเลิกเห่าอยู่
บ่
เห็นป้าลงคลิปอยู่ดิ
อืม
ป้าเอาเข้ามาบ้านบ่
มา
สงสัยป้าไปเอามาบ้าน
ไม่เห็นคลิปมันเด้งแต่ไม่ได้เปิดดู
เออ ไป ไปจะเง้อแล้วไม่เห็นนะ
บ่
ไปจะเง้อเมื่อกี้หรอ
แปลว่าป้าเอาเข้ามานี่แล้ว
อืม
ตอนที่มันเห่าอะ
อืมเอาเข้ามาบ้าน
หนูเห็นคลิปมันเด้งอยู่แต่ยังไม่ได้เข้าไปดู
อืม
ลุงกับป้าไปเอามาแล้ว
เมื่อ
เนี่ยโก้มะเขือเลยเนี่ย
เมื่อคืนมันเมา
เมารถ นี่ยกเหมือนลูกน้อย เสือเป็นลูกหัวมัน
เอ๊ะจ่าบอกกำลังเดินมาเดินมาฉันไม่มาเลย
ไม่เห็น ก็ตอนขี่รถมาจากร้าน
นะ
อืม
อืม เรียกจ่าเอ็มก็ไม่มีเสียงขาน
มันจะไปถ่ายรอบองค์ปู่อยู่
อืม
อืม
หมูสามชั้นหนึ่งจานใหญ่เลยย่าเนี่ย
อืม
อืม
นี่
อืม
ถุงประมาณกินได้กี่วัน
เป็นเดือน
กี่กิโลนะ5
อืม
กิโลอ่ะ
1 กิโล
ทำไมได้เยอะจัง
รวมค่าส่ง200 กว่าบาทแพงกว่าเนื้อหมูอีก
เหรอ
เออ
เสือเขาเอาอะไรทำมะเสือ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
นะ
ผสมไอ้ข้าวสาลี
นะ
ข้าวสาลีมันจะทำให้นุ่ม
อ๋อ
อืม มันกินแล้วมันจะนุ่มๆ
เหรอ
จ้ะ
ลูกกินเจแพงกินทำไม
เอาก็จะกิน
อะไรนะ
เขาได้พูดแล้วว่าเขาต้องกินเจ
ใช่
แพงก็ต้องกิน
ลูกค่อยเหมือนกันกินอะไรนะเสือ
โปรตีนมา
คีโต
กินคีโต
ถ้าเรามากลับมากินเนี้ยมันจะ เขาทำเรา เพราะเราพูดของเองตัวเราเองไงมันเคยทำมาแล้ว
อืม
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 แบบเอาเป็นเอาตายนะ
ลูกค่อยก็กินแบบนี้แหละ
อืม
กินแต่หมูหมูล้วนๆเลยไม่มีผักอะไรเลย
กินแต่หมูถ้ากินผักนี่มันให้อ้วนบ่
ก็ถามเสือดิกินอะไรคีโตอ่ะ
บ่เสือ
กินไก่ก็กินแต่อกไก่
อืม
กินแต่เนื้อสัตว์
อ๋อ
กินแต่เนื้อสัตว์
อืม
แล้วเขาจะผอมบ่
อ้วนเหมือนหมู แต่ลูกอะลูกหนูกินคนเดียวแต่เพื่อกย่าเพื่อโอ้ย่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
เพื่อย่าเพื่อเด็กๆก็กินธรรมดาอยู่อะ ปัจจุบันนี้ละ
ไหนเนาะคนกำลังเดินมาน่ะ
รอเอาคลิปนี้มาจากที
ไม่ได้จ่าเสร็จแล้วลงคลิป <laughs> บางทีตรงนี้อิ่ม
นั่นแหละ
เมื่อคืนนอนจนเกือบถึงจำปาดงเลยเนาะ
เหรอ
สงสารจ้ะ
เออ
จ้านั่งรถขับรถมาคนเดียว
ได้ยินเสียงยาชิ ยาชิหลับคนแรก ต่อที่สองฉันต่อที่สามป้าในบ้าน
ค่อย ค่อยคุย
เหมือนแบบผลัดกันเวรน่ะ
แล้วก็จ่าเอ็มก็หลับ
ค่อย
อยู่เป็นเพื่อนจ่าเอฟฮะ
ไม่ได้
ก็
ค่อยเห็นหลับกันหมดค่อยก็เลยพาจ่าเอ็มคุยหน่อยนึง
อืม
อืม
พอหันไปป้าที่บ้านอยู่อย่างนี้
อืม
ไม่เหมือนค่อยถ้าผู้โดยสารหลับค่อยก็หลับด้วย
ที่เสื
เขาบอก
ว่า
อโทรไปที่ป้าบ้านไม่รับมาแหละเสือ
ว่าอย่างนี้ จ่าว่า
ที่เจ้าโทรไปค่อยไม่รับเพราะอะไรค่อยหลับพี่แอนบอกอะ
อืม
ไปที่บ้านไปที่บ้านมีคนโทรเข้าเลยแหละ
อืม
บอกไม่แล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า จ่าบอกว่าหลับไปเลยผมกินกาแฟแล้วผมไม่หลับ
จ่าบอกว่าขับถึงกรุงเทพเลยแหละ
อืม
แต่ว่าผมเชื่อ
อืม
เขาก็เลยนอน
เมื่อคืนได้หลับได้นอนเหมือนป่ะไม่รู้นะเฝ้าองค์ปู่อยู่อะ
อืม
บอกว่าถ้านอนไม่หลับก็เฝ้าองค์ปู่ทั้งคืนเลย
อืม
เตือเวลาเดินทางก็จะกิน ขนมถั่วลันเตารสวาซาบิ แก้ง่วง
อ๋อให้มันปี๊ดขึ้นตา
ถ้ามันออกจมูกเลยดิ
ให้มันซ่าออกประสาทสัมผัสทั้งหมด
อืม อืม
อืม
เพราะเรากินกาแฟไม่เป็นเราก็หาอย่างอื่นกิน
ยายอย่าเพิ่งออกไปไหนหนูจะขยายยายกล้องไปทางนู้นมันไม่เห็นหมด
มา
นั่งก่อน บังคับให้นั่งนะ
เพิ่งอิ่มเหรอ
ไอ้สิ
เขาจะไปล้างจาน
ค่อยกินก่อนแล้วค่อยก็อิ่มก่อนนะเจ้าเนาะ
ก็นั่งก่อนดิ
เขาว่าสิเอาไลน์ไปแล้วนะเนี่ย
กดไฮไลท์ให้หน่อยไม่ได้ถ่ายคลิป
อืม
วันนี้สีชมพูอองตอง
อืม
นี่เครื่องเข้าอยู่นี่กดไฮไลท์ให้หน่อย
มา
ไปต่อตอนทำผักเหลียง
ไหน
อืม
กดไฮไลท์โทรศัพท์ 4-5 หมื่นไม่เป็นฮะ
แล้วทำไหม อืม
มันไม่ทันแล้วมันย้อนหลัง
เอาเหรอ
คุณเรวดีเอ้ยผักเจ้าเนี่ยแซ่บแซ่บ
อืม
กินเอาแต่ผักไม่กินไข่
วันหลังก็ผัดแต่ ผักไม่ต้องใส่ไข่
เขาบอกว่าให้ใส่ไข่ อืม
มันจะได้มีวิตามินมี
อืม
โปรตีน
อืม
รถไถ
อ๋อ
ไปสวน
เออโอ้มาแต่เช้าเลยบ่น
อืม
เรียกไม่รับเชิญ
เป็นผู้หญิงขับก็เก่งเนาะ
เก่งเขาขับรถไถ
อืม
นี่ย่าเพิ่งเล่าให้ฟังตะกี้
บอก
ขับรถไถไถสวน
เออ สุดยอดเลย
อืมไถสวนไถปลูกมันอีก แต่มันคนหญิงเขาเก่งมากเลย นั่น
รอบสองแล้วนะจ๋านะอิ่มแล้วนะ
ค่อยว่าตอนที่ ป้าโทรมาเขารู้ตื่นมาเขาไปอาบน้ำ
คิดว่าจ่าจะเดินมาไหม
มาเร็วเร็ว
อาบน้ำ เขาอิ่มโกรธเจ้าแล้วเนี่ย อืม
อืม
อยากได้กล้ามาดำนา
นะกำลังจะตีเทือกบุ๊บดำได้เลยนะ
อืม
นู่นหนูไปเอาก้า
ตีแล้วก็ดำได้เลยเนี่ย
หนูเห็นบ้านประดานะครึ่งหัวเข่าแล้วนะที่เขาถอนกันนะ
ปั่ นดิน
เออ เขาเอามาจากไหนเนาะ เขาไปเอามาจากไหนนะบ้านป้าดานะ ค่อยเห็นเขาหยอด
ไปดูคลิปสิเขาถอนก้าเนี่ย
ถ้าจ่าเอ็มมาไม่ต้องบอกว่าเจนะ
อืม
ไม่ต้องบอกว่าเจเดี๋ยวคอยดูเขาจะกินไหม
อืม
กิน
เอออิ่มแล้ว FC ดูตักข้าวมาเยอะ
แต่เอ็มยังไม่มาเลย
คิดว่าจะกินหมดเก็บไว้ตอนมื้อเที่ยงต่อ
ไม่เราไม่ได้กินข้าวเย็นเมื่อวาน
ไม่หิวจริงๆเมื่อเย็น
อืม
มาถึง4 ทุ่มกว่าก็ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวกินอุ้ยมันดึกแล้วไม่เอา นี่แหละสาเหตุของการตักข้าวมากินเยอะ
เมื่อวานนี้คุยกัน เมื่อคืนเนี่ยบอกว่า
เสียงมาแล้วรองเท้าแจ๊กแจ๊ก
อุ๊ย
มาแล้ว
แจ๊ก
เมื่อวานนี้คืนบอกว่าเสือจะขึ้นมาบ้านนี้ได้ไหมหรือเสืออยู่ไหนพนันกัน
อืม
มาแล้วไม่เห็นเสือว่ะนี่เสือ
มา
เขาเตรีย
หาย
มเก้าอี้ไว้ให้แล้ว
เอามานั่งจะได้ถ่ายคลิป
เสือไปหลบอยู่ไหนเมื่อคืนเนี่ย
เอ๊ะ
น่าจะหน้าเซเว่นนะดูแล้ว
FC มีเรื่องเล่าให้ฟังเมื่อวาน
แฉแฉ
มานั่งเขาจะจบคลิปแล้วเร็ว
คู่หูแชร์เสือ แชร์เสือก่อน คู่หูไม่อยู่
โอ้ลืมมัน
คู่หูกลับบ้านห้วยน้ำเที่ยงเขาจะอยู่คนเดียวชวนไปกกอกไม่ไปเพราะว่าเดี๋ยวมีผู้ชายอยู่เนาะต้องมีคนอยู่พื้นที่ไงยาชีก็ไม่อยู่ป้าไทยบ้านก็ไม่อยู่
ตั้งก่อน
เขาไปเซเว่นบอกเมื่อคืน
อย่างนี้เอาเก้าอี้มา
ตั้ง
แอดแอนก็ไม่อยู่
ๆมานั่งให้ได้5 คนแล้ว
มา
เสือไม่กล้ามาบ้านเมื่อคืน
มา
อยู่ที่ร้านปุ๊ทั้งคืนแล้วก็กลับออกไปซื้อของอะไรที่เซเว่น
ตั้งตรงหม้อข้าว ดันหม้อข้าวไป
โทร เขาโทรไปฮัลโหลถึงไหนแล้ว
มะเขือเนี่ยมะเขือเนี่ยแซ่บแซ่บจ้ะ
บอกว่าเจ้าอยู่ไหนอยู่ที่ร้าน
ให้จ่าไม่ให้จ่ามานั่งกับ
มาเถอะมาก่อน
ใจ
อาญาไปนั่งโน้นเหร
เอ็มบอกว่าทำไมพี่เสือไม่เข้าบ้านเอ้าเจ้าลองไปอยู่คนเดียวดูสิเจ้าจะได้รู้
อ้าว ก็อิ่มแล้วไง
อย่ามานั่งตรงนี้
จ่าไปนั่งกับเสือ
ย่าต้องนั่งเก้าอี้เพื่อจะได้5 คน
มาข้าน้ำค่อย
เอ้า วันนี้จ่าเอ็มใส่เสื้อสีแดงนะอย่าเพราะว่า ใส่ตามที่
ไม่ครบไม่ครบ
มีนะ ใส่เสื้อตามที่มี
ยังไม่ครบ
แต่ล้างมือแล้ว
จาน จะเอาเลย
จ้าว่าครบจ้าว่าครบสีสิ
อืม
ไปนั่งกับ
อะไร
ก๊อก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 
เสือเร็ว
อันนี้
ก๊อกอยู่ในห้องน้ำนั่นไง
ก๊อก
ก๊อกในห้องน้ำ
สายยางสีขาวนั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาต้องล้างมือก่อนเขาต้องล้างมือก่อนอุ้ยพริกคั่วเยอะจังเลยทำอะไรเนี่ย
เพื่อทำอะไร
คั่วขาย
เสือพวก
ก็เยอะขนาดนี้จะกินยังไงถ้าไม่ใช่ขาย
สูตรสุรินทร์ สูตรสุรินทร์
ธุรกิจเนาะ
สูตรสุรินทร์ใส่อะไรมั่ง
ใส่อะไรสุดสุรินทร์
อะไร
สูตรสุรินทร์
ใส่เกลือ
สูตร
ข้าวคั่ว
คั่ว
เจ้าอ่ะ
นี่แหละ
ไม่ใช่เหรอ
ข้าวคั่วสูตรสุรินทร์นี่แหละ
อืม
เสือใส่อะไรมั่งสูตรสุรินทร์
จะทำอะไร
เอาก็ข้าวคั่วไง
อืม
แล้วก็เอามาซ้อมแจ่วซ้อมอะไรกินน่ะ
เอาเอ็มกินข้าวกินข้าว
เอายิ้มแล้วเหรอ
นะ
ก็คั่วธรรมดาถ้าข้าวคั่ว
อิ่มแล้วเนี่ยกินกันโอ้โหอิ่มแล้ว
อาบน้ำอยู่ที่โทรไปน่ะ
เอาย่ามานั่งมันจะได้รูปห้าคนไว้ทำปกแล้ว
อืมอืม
เข้ามาเข้ามา
อืมอืม
เอา
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
เออ
นี่นะ
เอา
ได้ไปทำปก
หนึ่งสองสาม
ถึงแม้ว่าเราจะอิ่มแล้วก็ตาม
เราก็นั่งเป็นกำลังใจให้เขา เอา
เอาเลย
อ่ะ
เอาเลย
อุ้ยข้าวเหลือแล้วเนี่ยทานกินนะ
อืม
อ่า
ตอนเช้ารู้สึกว่าเขากินไม่ค่อยกันเยอะนะ อืมเขากินรองท้องเฉยๆ
ลองท้องนะ
แบบไม่อยากลงมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ก็อิ่มมากเลยตอนเช้านะ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวเย็นไง
นี่ไง ไม่ค่อยมีเบอร์จ่าอยู่นะ
เห็นป้าไปถ่ายคลิปแต่เช้านะ
อ่า
แหม มะเขือไปข้างในแล้ว
มะเขือ
เอาไปข้างในเลยเหรอ
เอาข้าวเราไปจ้ะ
เกาะอยู่ข้างนอกอยู่ตอนป้าถ่าย
เออ
ฮะเกาะอยู่ข้างนอกอยู่บ่
ป้าน่าจะเอาเข้าแล้วมั้ง
อืม
ตอนนี้เงียบแล้วเนี่ยไม่มีเสียงเห่าแล้ว
จับตัวได้แล้วสงสัย
เนาะเหมือนกับเราอะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ20 กว่านาที ป้าที่บ้านเอ็ดไว้ให้ข่อยแน่
ปรับไปเลยสอง
ทำให้เขาน้อยเร็วๆนะเขาทำให้เป็นนะ
สอนหลายข้างแล้วนะพงสุดา
หลายครั้งแล้วแต่มันไม่จืดเดี๋ยวทำอีกนะ
มันไม่จืด
จือบอ
จือบ่
จืดบ่
ไอทีโอ้โหไอโพสชุมชนนี่เก่งจังเลยมับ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 
หมูสามชั้น
โพสชุมชนนี่เก่งจัง
คืนว่าอยากไปกิน มาม่าไม่ไหว
นั่น
หลับ
นั่น
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
เอาหลับตอนตีเท่าไหร่
หลับ ไม่ไหว
ไหนว่ากินกาแฟขับรถถึงกรุงเทพไง
อืม
ก็มันถึงที่นอน
โอ้โหย
แอน
อืม
แปะหน้าจอแล้วก็นั่นอยู่ที่นู้นหน่อยแหละไม่ใช่เนี่ยไลฟ์สดเออ
ตัวด้านบนนี้ใช่ไหม นี่นี่
โอ้ ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
ก็ เลื่อนตัวนี้ก่อนแล้วเลื่อนแล้วเราก็ดูนาทีตรงนี้
ย่ายิ้มสวยๆหน่อยย่ายิ้มสวยๆกดไลค์กดไลค์ทำมือกดไลค์
ขอบคุณที่